ในช่วงสกู๊ป maya on Tour ของเราวันนี้คุณผู้ชมค่ะจะพาไปชมบรรยากาศของงานนี้นะคะสำหรับ Grab ค่ะเขามีการชวน พีพีแจมฟิล์มและก็ไบรท์นะคะฉลองก้าวสู่ปีที่ 10 ค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ส่งท้ายปีที่โดนใจวัยรุ่นและก็แฟนๆ จริงๆนะคะสำหรับ Grab ประเทศไทย กับงานฉลองก้าวสู่ปีที่ 10 อย่างยิ่งใหญ่ พร้อมยังได้ชวนพรีเซนเตอร์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์สุด cute เลยค่ะ นั่นก็พีพีกฤษฏ์นะคะ มาแจกความสดใสร่วมกับคนดังทั้งไบรท์นรภัทรค่ะ และก็สองหนุ่มสุดฮอตนะคะ อย่างฟิล์มธนภัทรและก็แจมรัชตะจากละครเรื่องคุณชายค่ะรวมถึงแก๊งบอยแบรนด์น้องใหม่นะคะ อย่าง Proxy ที่มาร่วมสร้างสีสันส่งความสนุกแบบจัดหนักจัดเต็ม ภายใต้แคมเปญ Grab 10 Anniversary กลางสยามนั่นเองค่ะ โดยก่อนเริ่มสตาร์ทความสนุกนะคะ ผู้บริหาร Grab Food ได้ขึ้นมาพูดคุยพร้อมเผยถึงความพิเศษในแคมเปญ Grab 10 Anniversary เพื่อส่งต่อความสุขแทนคำขอบคุณให้กับผู้ใช้บริการ พร้อมมอบเซอร์ไพรส์สุดพิเศษค่ะ ให้กับแฟนๆ และก็สมาชิก Grab Unlimited กับส่วนลดในการใช้บริการ Grab มูลค่ารวมกว่า 100 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ถึงเวลากรี๊ดสนั่นลั่นสยามเลยทีเดียวกับการปรากฏตัวของ พีพี ไบรท์ ฟิล์ม แจม และวง Proxy ที่ได้ขึ้นมาร่วมถ่ายรูปกับทีมผู้บริหาร พอเริ่มต้นความสนุกก็ส่งต่อทันทีนะคะกับกิจกรรมสนุกๆที่พีพีมาทำภารกิจต่อจิ๊กซอว์ร่วมกับ 6 หนุ่ม Proxy ในเกมแรกค่ะ ตามมาด้วยเกมท้าทายเลยนะคะสำหรับเกมทายคำที่ทำ mission ร่วมกับ 3 หนุ่มฮอต อย่างไบรท์นรภัทรแจมรัชตะ และก็ฟิล์มธนภัทรนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นช่วงปล่อยจอยปล่อยใจที่แฟนๆได้ฟินกับโชว์สุดพิเศษจากทุกคนค่ะ ในเพลงดังทั้ง Fireboy จาก พีพี ค่ะ
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เข้ามาเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah, yeah.
ตามมาด้วยเพลง Bye Bye จากไบรท์นรภัทรนะคะ
Bye bye กับคนที่ทำให้รู้ว่ารักเราคืออะไรเธออยากจะหลอกกับเขาเพราะฉันไม่ลดตัวลงไปลองถามสาวๆพวกนั้นเดี๋ยวก็รู้ว่าฉันเป็นใครงั้นฉันยังคงต้อง bye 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 bye.
และเพลงรักแท้จากแจมและฟิล์มค่ะ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเธอเธอกอดเธอไว้ให้นานเท่าไร ไฟที่จะคว้ารักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด
ปิดท้ายแบบโดนใจวัยรุ่นด้วยโชว์สุดมันจากหนุ่มๆวง Proxy ค่ะ
เธอก็คงรู้มือ มาพบคนเรื่อยเปื่อยชอบทำตัวมึง ก็ฉันไม่ชอบคุณ ฉันชอบรักนานส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดตัวไปนานๆคือจะผ่านหมดชีวิต
แฟนๆนะคะก็อิ่มความสุขสมกับความตั้งใจของ Grab ที่ส่งต่อความสุขแทนคำขอบคุณให้กับผู้ใช้บริการในคอนเซปต์ Grab Possible Land ดินแดนของ Grab ที่อะไรก็เป็นไปได้จริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีเสียงสัมภาษณ์จากน้องพีพีพรีเซนเตอร์สุดน่ารักจาก Grab มาฝากแฟนๆด้วยค่ะ
มี Grab ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับผม ก็วันนี้ทาง Grab นะครับ ก็ครบรอบ 10 ปีด้วย แล้วก็มาแจกส่วนลดโค้ดโบนัสกว่า 100 ล้านบาทเลยครับ ก็จะแบบว่าวันนี้น้องพีพีก็จะรับบทเป็น fairy มาแบบว่าฆ่าปีศาจครับผมเป็นเพื่อเอาชนะเอาส่วนลดมาให้ทุกๆคนครับผม แล้วก็มีการแจก Grab โบนัสเป็น GU โบนัสของทาง Grab นะครับ มากสูงสุดถึง 100 ล้านบาทเลยครับ ส่งฟรีกันทั่วไทยเลยครับ ส่งฟรีทุกที่เลยครับ ที่จริงอยากให้ทุกคนมาใช้ Grab กันนะครับผม เพราะว่านอกจากตัว Grab Food Grab Unlimited แล้วเนี่ยยังมีหลายอย่างมากใน Grab นะครับผมอยากลองให้ทุกคนมาใช้กันดูบอกเลยว่าสะดวกสบายง่ายมากๆแน่นอนครับ ก็ 10 ปีแล้วนะครับสำหรับ Grab นะครับผมตัวพี่เองพี่ใช้มาตั้งแต่แบบว่าปีแรก ๆ เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสะดวกมากก็ขอให้ Grab อยู่คู่เมืองไทยไปอีกยาวๆนะครับผมแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยก็อวยพรให้ทีมงาน Grab ด้วยละกันครับผมมีความสุขมากๆครับ
และนี่นะคะก็เป็นงานดีๆเนี่ยที่ทาง Grab เขาได้จัดขึ้นนะคะ รวมไปถึง เกมโชว์ดีๆนะคะ และก็ต้องบอกว่าพรีเซนเตอร์ของเขาก็ฮอตมากๆจริงๆเลยแหละค่ะ
มายาออนทัวร์